สวัสดีกันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับและผมเอาคำพูดมาจากใครเนี่ย ก็วันนี้ผมจะมารีวิวแอป Xmodgames นะครับผมสำหรับ Xmodgames นี้ก็จะเป็นแอปที่คนใช้มากที่สุดนะครับผมสำหรับคนอยากแฮกเกอร์เอาง่ายๆนะครับ อยากโปรอยากแฮกอยากโกงเรื่องของคุณนะครับผมผมไม่ผิดนะครับผม ก็มีลิงก์โหลดข้างล่างเลยนะครับ อยากโหลดก็โหลดไปนะครับ ไม่เรื่องมากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแอป Xmod กันนะครับ ก็คุณสามารถสร้างโลกใหม่ก่อนก็ได้นะ เนี่ยเอาเรียบก็ได้เอาง่ายอ่ะ นี่เห็นไหมครับอ้าวเย็ดพร้อม ก็สำหรับเกมนี้ก็มันก็จะแหลกๆอย่างนี้แหละครับ เอายี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วชิบหาย นี่ครับคุณสามารถเปลี่ยน Survivor ได้ครับ คุณเห็นไหมครับผมเมื่อกี้คุณเห็นไหมเนี่ยข้างบนเนี่ยสามารถปรับความมืดหรือจะปรับความแสงก็ได้ แล้วก็สามารถปรับเป็นเอ่อความหนาวความเย็น ความหนาวความเย็นงี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมน่าจะเป็นพวกหมอกนะครับ น่าจะผมก็ว่างั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็น โอเคผมงงไปละพอดีผมใช้มานานแล้วไงแต่ไม่รู้ไอเทมผมรู้ได้แต่ไอเทมนะครับเอา what the fucking shit ผมก็ค่อยรู้เรื่องอะไรทุกอย่างนะครับผมเลเวลก็สับคุณสามารถปรับถึง หนึ่งพัน ก็ได้ สองพัน ก็ได้ เอาง่ายๆคุณอยากโกงก็โกงไป แต่การวิ่งเร็วนะครับ นี่คือเดินธรรมดา ตัวนี้คือวิ่ง และนี่ก็คือความเร็วขั้นสุดยอด คุณสามารถไปแข่ง The Flash ได้เลย นี่นะครับเวนต่อไปคุณก็สามารถใช้ความเร็ว The Flash ได้ครับ นี่คุณจะปรับความเร็วความลื่นความเลื่อนของคุณนะครับผม ต่อไปนะครับ การที่คุณกระโดดกระโดดหนึ่งแร่อุ้ยเจ็บ กระโดดสองแร่โอ้ส่วนกระโดดสามจะกระโดดไกลมากแล้วผมกับผมต้องตายกันเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปนะครับ เอาคิดสั้นไปนะ เอาผมเกี่ยวไหมนะ การมองเห็นนะครับ คุณจะมองเห็นได้แค่นี้หรือแค่นี้ หรือแค่นี้ แค่นี้เอาค่ะคุณดูดีๆนะ เอ้ย ไปสิครับ นี่แค่นี้หรือแค่นี้ แค่เนี้ย อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ น่าจะเป็นอันนี้ น่าจะเป็นพวกไว้เลงธนูนะครับ ไม่ก็สลับข้างนั่นแหละ invisible อ่ะ เอ่อผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ บล็อกทุบทีเดียวได้เลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพของคุณเลยนะครับเนี่ย คุณบินก็ได้เอาง่าย fly fly day นะครับ เอาง่ายนะครับ คุณก็จะตกมาเจ็บเหมือนเดิมที่เหมือนคลิปเมื่อก่อนนี่แล้ว อ่ะนี่อะไร คุณสามารถเอาอะไรก็ได้ แต่ผมไม่มีนะสิ ไม่มีบล็อก อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ อย่างนี้ เอ้ย ลงเลยครับ อืม เห็นไหม เก็บละ ดูดูดูเอา คุณสามารถปรับ เอ้ย ปรับ เอามา เอาหกสิบสี่ก็ได้ เห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว เห็นไหม ได้แล้ว ก็ต่อไปก็เป็นพวกบิวนะครับผม น่าจะเป็นพวกเอาไว้สร้างบ้านอะไรครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการสร้างบ้านแบบนี้เท่าไหร่ Add item เขาน่าจะอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับผมเนื่อเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันเสกไม่ได้ แต่พอตรง แต่พอตอนนี้ก็เสกบล็อกได้แล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม น่าจะเป็นเพราะผมกากนั่นแหละ ต่อไปผมจะเสกโกเลมใช่ไหมครับ เนี่ยแอดเท่านี้ นี่ผมก็เสกได้แล้ว โคตรโหดจัดเลยนะครับโหดก็เพราะเอิญเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย นี่ผมสามารถต่อยโกเลมก็ได้นะครับ ก็ต่อยต่อยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อยอย่างเดียวนะครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพของคุณครับ ผมขอห่างไปโกเลมดีกว่านะครับผมไม่ต้องสู้กับมันก็ได้เดี๋ยวไม่ได้อัด ผมปรับอันนี้เพราะ ไม่ก้อนเมฆหรือไกลก็เพราะผม เพราะว่าผมมันแหลกไงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ teleport นะครับผมคุณสามารถสั่ง teleport ตรงนี้ได้เหมือนเมื่อก่อนคลิปก่อนเลย อ่ะพอนะครับผมพอนะครับอ้าวชิบหายแล้วกูพอนะครับ นี่ครับโอเคนะครับคุณสามารถปรับที่ น่าจะเป็นพวกไว้อ๋อนั่นไง ก็คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ไม่ห่วงอะไรมากผมก็จะไว้มีลิงก์ข้างล่างนะครับผมอย่าลืมไปกดด้วยล่ะครับ นี่ครับผมต่อยโกเลมที โกเลมมันกากนะครับวิ่งเร็วไม่ทันหรอกอยากกระโดดแฟลช นะครับผมผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับที่แปลไทยนี้อาจให้ท่านผู้ชมงงว่าเอ้ยพี่เอาแปลไทยที่ไหนอ่ะ อาจจะไปวิ่งลิงก์ล่างกับไม่มีนะครับผมผมก็ไม่ค่อยเก่งพวก ลิงก์เท่าไหร่นะครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ บ๊ายบายครับผม เอาคลิปมาจากพี่บูมิกว่า